พัฒนาการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ สร้างชุมชนเข้มแข็ง เน้นส่งเสริมอาชีพให้ชุมชน มีคุณภาพชีวิตอยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืน วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเกษตรเชิงอนุรักษ์ชะอม ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 บ้านบึงไม้ ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี สมาชิกเริ่มก่อตั้ง 10 ราย ปัจจุบันมีสมาชิก 130 ราย กิจกรรมหลัก บริการท่องเที่ยวชุมชน แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร การเพิ่มมูลค่าจัดกิจกรรมบุฟเฟ่ทุเรียนภูเขาชะอม
สวัสดีครับ ผมนายทวีจันลาประธานวิสาหกิจชุมชน ความคิดที่เริ่มที่เราจะมาเป็นวิสาหกิจชุมชน ครั้งแรกเลยเมื่อปี 59 จากการรวมตัวประชุมกับชาวบ้านกัน ว่าเราต้องการที่จะอาชีพเสริมกัน เราก็เลยมาปรึกษากันว่าเอ๊ะเราจะทำอาชีพอะไรกันดี ก็เราก็ได้ปรึกษากันแล้วเราก็เลยมองไปที่ว่าทรัพยากรในตำบลชะอมของมีการลงทุนที่น้อยที่สุดครับ เราก็เลยมองเห็นน้ำตกโกอีดกเพราะมีคนเข้าไปเที่ยวกัน เราก็เลยปรึกษากับมัคคุเทศก์ซึ่งเป็นพรานป่าครับ ตอนนั้นเขามีอาชีพหาของป่าล่าสัตว์ ก็เลยไปของบขององค์การบริหารส่วนตำบลชะอมมาฝึกอบรมโดยมีคณะวนศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมกับสมาคมอุทยานแห่งชาติ และก็อุทยานเขาใหญ่นะครับ จัดฝึกอบรมเรียกว่ามัคคุเทศก์ท้องถิ่นขึ้น เป็นเวลา 3 วันครับ โดยมีเจ้าหน้าที่มาฝึกอบรมขึ้นไปนอนพักค้างแรมบนน้ำตกโกอีดกพอหลังจากนั้นเสร็จแล้ว เราก็ได้รับใบประกาศ เราก็เลยมาจัดเป็นชมรมท่องเที่ยวบ้านบึงไม้ก่อนนะครับเมื่อปี 59 พอเปิดเป็นชมรมระดมหุ้นเข้ามา แล้วก็มาจดเป็นวิสาหกิจ จดเพื่อเราต้องการโปรโมทให้คนรู้จักโกอีดกของเราให้มากขึ้นครับ เราก็เลยจัดโปรโมทโกอีดก เราก็มีกิจกรรมอย่างเช่นงานวิ่ง งานคอนเสิร์ต แล้วก็งานกางเต็นท์อะไรต่างๆ ให้มันมีกิจกรรมที่หลากหลาย
วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเกษตรเชิงอนุรักษ์ชะอม มีการดำเนินงานในรูปแบบคณะกรรมการ นำโดยนายทวี จันลา ประธานกรรมการ ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวทางในการบริหารจัดการ มุ่งเน้นให้คนในชุมชนมีอาชีพ มีรายได้ พึ่งพาตนเองได้ ภายใต้ฐานทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ของชุมชน เพื่อให้ชุมชนท่องเที่ยวอยู่ดีมีสุข กิจกรรมเดินป่าศึกษาธรรมชาติน้ำตกโกรกอีดก ช่วงเดือนสิงหาคมถึงพฤศจิกายนของทุกปี เพื่อเดินป่าศึกษาธรรมชาติ โดยมัคคุเทศก์ชุมชน ซึ่งเป็นลูกหลานและประชาชนในตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย ที่ได้รับการฝึกอบรมการปฐมพยาบาลและความปลอดภัยต่างๆ การเดินทางไปที่น้ำตกโกรกอีดกนั้น จะเป็นเส้นทางเดินป่าขึ้นเขาเข้าป่าลึก จุดลงทะเบียนขึ้นน้ำตกโกรกอีดก จุดขายของที่ระลึกและของฝากในชุมชน เสื้อของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน และผลิตภัณฑ์อื่น ๆ และวิสาหกิจชุมชนยังมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย พร้อมการประกันอุบัติเหตุให้แก่นักท่องเที่ยวที่เข้ามาใช้บริการ กิจกรรมงานเทศกาลผลไม้ชะอมแฟร์ และบุฟเฟ่ทุเรียน ช่วงเดือนมิถุนายนของทุกปี เป็นความร่วมมือของกลุ่มเกษตรกร และวิสาหกิจชุมชนไม้ผลชะอมจังหวัดสระบุรี สวนบ้านแหม่ม โอบ้านสวน จัดร่วมกับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยแพทย์สารวัตรกำนันตำบลชะอม เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวตำบลชะอม ขนกองทัพผลไม้มาไว้บริการ และจัดกิจกรรมงานแฟร์ในงานเทศกาลทุเรียนภูเขาชะอม และผลไม้ ไม่ว่าจะเป็นเงาะ มังคุด สับปะรด ส้มโอ กระท้อน ขนุน และสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพและได้มาตรฐาน พร้อมนั่งรถรางชมสวนของวิสาหกิจชุมชนไม้ผลชะอม ถือเป็นกิจกรรมที่สร้างชื่อเสียงให้กับผลไม้ในตำบลชะอมเป็นอย่างมาก กิจกรรมโกรกอีดกมินิฮาล์ฟมาราธอน ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นการร่วมกันดำเนินการกับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยแพทย์สารวัตรกำนัน เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในตำบลชะอม งานมหัศจรรย์พันไม้ขุดล้อมบ้านชะอม ช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนของทุกปี จัดขึ้น ณ ศูนย์ไม้ขุดล้อมตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี มีทั้งงานประกวดนางฟ้าจำแลง และการประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง เทศกาลลานกางเต็นท์และงานคอนเสิร์ตโกรกอีดกเฟสติวัล ช่วงเดือนธันวาคมของทุกปี จัดขึ้น ณ ลานรักตำบลชะอม นอกจากนักท่องเที่ยวจะมากางเต็นท์แล้ว ภายในงานยังมีมหกรรมคอนเสิร์ตจากศิลปินนักร้องมากมาย การส่องนกชมผีเสื้อช่วงเดือนมกราคมถึงกรกฎาคมของทุกปี กิจกรรมดูนกบนเส้นทางโกรกอีดก ร่วมกับผู้ประกอบการลานกางเต็นท์และคนในชุมชน นำทีมโดยมัคคุเทศก์ชุมชน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเกษตรเชิงอนุรักษ์ชะอม มีการเปิดโอกาสให้สมาชิกมีส่วนร่วมในขั้นตอนการดำเนินการต่างๆ โดยเปิดโอกาสให้สมาชิกร่วมกันกำหนดกฎเกณฑ์ วางแผน และกำหนดทิศทางการดำเนินงานของกลุ่ม ร่วมติดตามและตรวจสอบ รวมทั้งเสนอความคิดเห็นร่วมกัน มีการเชื่อมโยงกิจกรรมต่างๆที่เป็นอาชีพหลักของสมาชิกในชุมชน มาเป็นกิจกรรมที่นำเสนอให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชม ถึงจะเกิดสถานการณ์ที่ทำให้นักท่องเที่ยวลดลง ก็ไม่ส่งผลกระทบต่อรายได้ นอกจากนี้ทางกลุ่มมีการเตรียมความพร้อมเพื่อสืบทอดกิจการของกลุ่ม โดยการสร้างเกษตรกรรุ่นใหม่ มีการนำลูกหลานของสมาชิกเข้ามามีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้เกิดความผูกพันและความเข้าใจในการดำเนินกิจกรรมของกลุ่ม และในอนาคตจะได้เป็นผู้สืบทอดกิจกรรมของกลุ่มและชุมชนต่อไป กลุ่มมีการจัดสวัสดิการให้แก่ชุมชน โดยรายได้จากการหักค่าใช้จ่าย กลุ่มจะคืนประโยชน์ให้กับชุมชน ไม่ว่าจะเป็นการมอบทุนการศึกษา มอบเงินช่วยเหลือกองทุนพัฒนาชีวิตตำบลชะอม ซึ่งกองทุนนี้เป็นการดูแลซื้อผ้าอ้อมผู้ใหญ่ให้แก่ผู้ป่วยติดเตียงทุกเดือน เดือนละ 10,000 บาท การอบรมความรู้ให้แก่ชาวบ้านและประชาชนที่เกี่ยวกับการแปรรูป การสร้างแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ การให้ความรู้เรื่องการคัดแยกขยะ เพื่อเป็นการสร้างความยั่งยืน ปลูกฝังจิตสำนึกให้ทุกคน รักและหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเกษตรเชิงอนุรักษ์ชะอม เปรียบเสมือนกลไกหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของคนในชุมชน คณะกรรมการที่ดำเนินงานมีความเป็นผู้นำ เสียสละ รวมถึงมีความสามัคคี คนในชุมชนมีความศรัทธา เชื่อมั่นต่อการดำเนินงานของคณะกรรมการกลุ่ม ทำให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็ง ส่งผลให้ตำบลชะอมเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป หน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน ลงมาช่วยในการผลักดันกลุ่มให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น